ค่ะ ส่วนเรื่องของทางออกประเทศหลังจากที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะออกมาแถลงทางออกของประเทศแล้ว หลายคนเห็นด้วย แล้วก็หลายคนก็บอกว่าไม่เห็นด้วย อย่างในส่วนของที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาเอง เขาก็บอกนะคะว่าอยากให้ทุกฝ่ายมาหาทางออกร่วมกันภายใต้กฎกติกามากกว่า โดยยังคงเชื่อมั่นนะคะว่าการเลือกตั้งจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด ส่วนทางด้านของอดีตสสรเองค่ะ เขาก็บอกว่าไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอของคุณอภิสิทธิ์เพราะมองว่าไม่สามารถทำได้บนพื้นฐานของรัฐธรรมนูญค่ะ ซึ่งนายเดโชสวนานนท์อดีตสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ ไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในการเสนอทางออกของประเทศ เพราะไม่สามารถทำได้ในทางกฎหมาย โดยเนื้อหาไม่แตกต่างจากข้อเสนอของกลุ่มกปปส.ก่อนหน้านี้
ถึงเวลาเขาจริงๆก็แทนที่จะ ต้องต้องต้องแยกกันเดินก็ก็ก็มาแต่มารวมจุด ต้องเอาเป้าหมายเดียวกัน
ดูแล้วมันถ้าข้อเสนอสำเร็จเนี่ยมันเหมือนการปฏิวัติไหมครับอาจารย์
ข้อเสนอสำเร็จไม่ไม่เหมือนนะข้อเสนอสำเร็จคือปฏิวัติแล้วนะถ้าทำอย่างที่เสนอคือปฏิวัติแล้ว ก็บอกแล้วว่ามันทำไม่ได้นอกจากฉีกรัฐธรรมนูญ ทำไม่ได้เลย
ด้านของนายสมศักดิ์ปริศนานันทกุลที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาก็เรียกร้องให้แต่ละฝ่ายหาจุดร่วมแก้ไขปัญหาโดยปราศจากการเมืองหรือผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องและการแก้ไขปัญหาที่ถูกต้องต้องเป็นไปตามระบอบประชาธิปไตยเท่านั้นเชื่อว่าการเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมจะเป็นทางออกเพราะเป็นการเลือกตั้งเพื่อการปฏิรูปประเทศจากนั้นอีกหนึ่งปีหกเดือนก็จะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นอีกครั้ง